กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเราเรียกว่ากิจกิจกรรม Unseen EGAT นะครับซึ่ง เราก็อยากจะให้พูดง่ายๆว่าเราอยากจะเปิด ตัวในส่วนของโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยว่าเราทำอะไรโรงไฟฟ้าคืออะไรเป็นยังไงทำงานยังไง ชุมชนรอบๆสังคมสิ่งแวดล้อม รอบโรงไฟฟ้าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจัดกิจจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ซึ่งจะพา กลุ่ม องค์กรต่างๆนะครับไม่ไม่เฉพาะกลุ่มบล็อกเกอร์กลุ่มโซเชียลที่มาในวันนี้แต่ว่าจะมีกลุ่มองค์กรกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆมามาเยี่ยมชมในส่วนของโรงไฟฟ้าในส่วนของศูนย์เรียนรู้นี้ด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งที่สามซึ่งเราก็พามานำชมโรงไฟฟ้าจะนะซึ่ง เพิ่งสร้างเสร็จไปสักสองปีนี่เองนะครับปัจจุบันเนี่ยโรงไฟฟ้าจะนะก็จะเป็นโรงไฟฟ้าใหญ่แล้วคอนเซปต์ของการสร้างเนี่ยเราก็สร้างเพื่อชุมชนเหมือนกันนะครับ โดยจะมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามมีส่วนที่ชุมชนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้มากมายนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็มีการสร้างศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าในด้านต่างๆซึ่ง เราก็จะมีการไปเชิญชวนชักชวนกลุ่มกลุ่มองค์กรอะไรต่างๆเข้ามาเยี่ยมชมรวมทั้งวันนี้ด้วยนะครับก็ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ทางภาคใต้แห่งแรกนะครับ แล้ว ในอนาคตเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เราก็จะมีโครงการโรงไฟฟ้าเทพาเพิ่มขึ้นจะเป็นโรงไฟฟ้าหลักของภาคใต้อีกแห่งหนึ่ง นอกเหนือจากโรงไฟฟ้าจะนะนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโรงไฟฟ้าชุมชน แล้วก็โรงไฟฟ้าท่องเที่ยว หมายความว่าเราจะมีการสร้าง facility ต่างๆที่เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนนะครับชุมชนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จะมีศูนย์โอท็อปจะมีสนามกีฬาสำหรับชุมชนจะมีห้องประชุมเพื่อเพื่อชุมชนหรือส่วนราชการมาขอใช้ได้เป็นสวนพักผ่อนลานพักผ่อนมีสวนน้ำอะไรต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมีในส่วน ที่จะช่วยชุมชนในเรื่องของโอท็อปแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งเราก็จะปรับจัดรูปแบบของโรงไฟฟ้าเนี่ยให้ เหมาะกับการที่คนจะ อยากมาเที่ยวชมมาท่องเที่ยวมาดูนอกจากนั้นแล้วเนี่ยรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะไปพัฒนาใน ในหลายๆด้านโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวิทยาเพราะว่าตรงเทพาเนี่ยจะจะมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มากนะครับเราก็จะเราเราไปดูมาแล้วล่ะมีหลายพื้นที่ที่เราสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยว หลักที่สวยงาม ได้อย่างดีนะครับตรงนั้นเนี่ย ในระยะภายภาคหน้าเนี่ยเราก็จะพยายามไปพัฒนาให้เป็นศูนย์ท่องเที่ยวหลักเพื่อช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้เสริมนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ครับก็เราเราก็หวังว่าวันนี้เนี่ยที่เราพาทั้งในส่วนของสื่อในส่วนของบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยมามา มาเที่ยวชมมามาดูใน เรียกว่าดูของจริงในเชิงประจักษ์นะครับซึ่งก็จะได้มีข้อมูลที่ถูกต้องไป ถ่ายทอดเราก็หวังว่าจะช่วยเราถ่ายทอดใน เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าในเรื่อง ทั้งเทคโนโลยีโรงไฟฟ้าทั้งเรื่องชุมชนสังคมโดยรอบนะครับธรรมชาติโดยรอบว่าเป็นอย่างไรที่แท้จริงก็จะคงหวังว่าคงจะช่วยเราช่วยเผยแพร่ออกไปนะครับ